สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะมื้อนี้แกงเห็ดระโงกค่ะ แกงเห็ดระโงกใส่เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งข้าวจักสิว่าจั่งใดล่ะ เห็ดเห็ดเผิ้งข้าว ลืมใส่ไมค์ <laughs> แกงเห็ดระโงกใส่เห็ดเผิ้งข้าวเด้อแม่ ป่นเห็ดไคค่ะ ใส่ใบชะมวง หรือใบส้มโมงบ้านเราเรียกใบส้มโมงนะคะ อืม ยังขอต่อ อืม ดอกกระเจียวขาว แบบ ใบส้มโมง ออกส้มๆ กินกับแหนมเนืองแซ่บค่ะ เห็ดระโงก แซ่บๆ หน้าเห็ดก็ต้องกินเห็ดล่ะ มีขายหลายหลายในตลาดสกลนครนี่ค่ะ บางคนถาม อื้อ ยอดกฐิน เจ้าอยู่ไสกันแน่ เขาเจ้าถาม ผักบุ้งลวก ผักบุ้งนา แต่ก่อนทำงานอยู่หนองคายค่ะ เป็นคุณครูนี่แหละค่ะ เป็นพนักงานราชการเป็นคุณครูค่ะ อยู่หนองคายนะคะ ก็เลยไปซื้อบ้านไว้อยู่ที่หนองคาย บ้านหลังน้อยๆดอก บ้านเคหะหลังน้อยๆค่ะ บัดที่นี้ก็เลยมาสอบได้ สอบบรรจุได้อยู่สกลนคร อำเภอโพนนาแก้วนี่ค่ะ ก็เลยมาอยู่อำเภอโพนนาแก้ว แต่บ้านเกิดแท้ๆนี่ อยู่อำเภอคำบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะ อืม กลับไปไปมาๆหนองคาย หนองคายอำเภอบ้านม่วง อืม แต่ส่วนมากสิไปหนองคาย เพราะว่าขายของอยู่นั่นไหมคะ ใบผักสะแงะ หอมแหย่ชีไร่อิหยังก็ว่าไป ผักอันนี้สิมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของนะคะ บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นนะคะ ไม่เหมือนผักกระแยงนาเด้ บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นบอกว่ามันขิวมันกลิ่นแรงนะคะ อืม แกงใส่ผักอีตูแซ่บแซ่บเขาหามาใหม่ๆ ซื้อเห็ดไข่ห้าสิบบาทได้ถ้วยหนึ่งพอดีแซ่บ ซื้อหลายๆกินบ่หมดอืม มาเฮ็ดงานสกล มาเป็นคุณครูตามเจ้าเอิ้นฉันนั่นล่ะ ว่าครูจุ๋ยครูจุ๋ยหั่นล่ะ เออ ก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ บางคนก็มีอีกบาทดิมีอีก ขอร้อง ด่าด่าฉันได้แต่อย่าไปพาดพิงถึงอาชีพฉันฉันบอกเลย อืม อย่ามาพาดพิงถึงอาชีพฉันอาชีพคืออาชีพ ทุกอาชีพมีเกียรติและศักดิ์ศรีหมด ต่างกันแค่บทบาทและหน้าที่ เข้าใจเนาะ อืม ทุกอาชีพมีจรรยาบรรณหมดค่ะ สิ่งที่สำคัญคือการกระทำของคน เข้าใจเนาะดอกกระเจียวลวกจ้องจับผิดแต่คนอื่นหลาย มันเป็นทุกข์ เจ้าเข้าใจบ่ เออฉันบ่โกรธบ่แค้นบ่เครียดดอก อืม เอาเวลาไปใส่ใจเจ้าของ ให้มันมีความสุข อืม แต่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ ทุกคนชมทุกคนดูนะคะ แบบอืม หลายๆท่านก็เข้าใจแบบติดตามโอ้มักจังสันจังสี่เว้าเป็นเนาะ <laughs> เว้าเป็นเนาะเจ้านี่เว้าเป็นเออ เป็นคนจังสี่ล่ะค่ะ บ่มีผิดมีภัยกับไผดอก อืม เว้าเป็นเนาะเจ้านี่เว้าเป็นจักหาอิหยังมาเว้าแหน่ผัดว่า เออก็เป็นคนจังซี่ล่ะ ผักบุ้งลวก เห็นกันแบบตรงๆชัดเจนชัดแจ้งชัดเจนนี่ดี อืมบ่ต้องไปเสแสร้งใส่กัน จริง เป็นบ่ต้องไปเสแสร้ง ดอก สุดท้าย ติดตามเรานานๆน่ะจะรู้เองว่าเป็นยังไงแค่นั้น ฉันแกงเอง ป่นเอง แซ่บ สีปลาแดกด้วยแม่อืมปลาแดกปลากีเดิดนี่ หน่อยๆนี่ ใส่ อืม กินเป็นหมดซุอย่าง บ่ บ่ฝืนกินดอกค่ะอะไรกินเป็นก็บอกว่ากินเลยจบ บ่เคยกินก็ว่าว่าบ่เคย แค่นั้น อยากลองก็ว่าลองโลดจบ เห็ดไข่ก็หอมหอม แซ่บ ของธรรมศาสตร์ คัก เจียวเห็ดไข่นี่ คักแท้ๆ แซ่บ หอม เบิ่งเอาเด้อ คักๆ แต่ถ้าคนอืดกินเยอะแบบยืงนะ ภาษาอีสานเรียกว่ายืงท้องค่ะ อืดท้อง ท้องอืดนะ ท้องบ่ดีแบบ กินเยอะไม่ค่อยย่อยเด้เห็ดนี่ สำคัญเห็ดเห็ดนี่ก็ได้ แซ่บ อืม คัก คักแท้ ผักบุ้งลวกนี่สิแม่นแซ่บหลายเด้อ แกงเห็ดคือทอดแม่ เรามักไหมค่ะ มักฮอดไปหา มักคักหลาย ได้ถ้วยเดียวก็เอา ก็ให้ได้หาเอง นี่ล่ะ เป็นคนกินบ้านๆ กินแบบง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ ผัดผัดทอดทอด หมูไก่บ่ค่อยกินปานใดดอกค่ะ บ่อยากแหม เออ หากินแต่แนวแบบนี้ ปลาปลาบ้านๆ ข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าค่ะส่งมาอยู่ท้องได้ป่ะนี่ <laughs> แต่อยู่ท้องอยู่ สบายท้องนะ กินข้าวสวยนะ แต่กะ ลูกอีสานเนาะ พันข้าวเหนียวเนาะค่ะ ลูกอีสานพันข้าวเหนียว โดน โดนสั่น เดินบนเส้นทางขี้หินแห่ <laughs> ขี้หินแห่ภาษา อีสาน ภาษาไทยเอ่นว่าทางลูก ทางลูกรังนะคะ ทางลูกรัง ขี้หินแห่นะคะ แปลว่าทางลูกรัง อืม อืม ป่นเห็ดไข่นี่แซ่บสุดแล้ว อีเดีย ตบไทยตัวแม่ บักม่วงสุกตัวบักม่วงเขียวเว้ย น้ำดอกไม้ สุกธรรมชาติ อืม ไม่ได้ผ่านการบ่ม นะคะ อืม สุกธรรมชาตินี่มันสิหอม มันสิแซ่บกว่าแหม อืม จะแม่นคือหลุดออกจากปาก อืม บ่ต้องไปอัน ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวหยังจกจากติ๊บฮ้อนๆนี่กินลองเบิ่งทำแม่จ้ากับนี่โอ้ย เมื่อยๆมากก็เซาเมื่อย โชคกินหลายแท้ บ่พอๆแล้วบ่เนี่ย กินเอากินเอาเนาะ ปิดฝาจุ๊บเขา ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้กะ เอาไปใส่มะม่วงสุกใส่ตู้เย็นบ่แซ่บแหม สู้กินแบบนี้บ่ได้ เนาะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ